พ่อค้ามาแล้วไปกลับรถแล้ว มากี่โมงแล้ววันนี้ เกือบ8 โมง ขายอะไรพ่อค้า
เดี๋ยวแป๊บนึง โหบ้านเขาอ่ะสุดยอดอ่ะ
ไม่
เฮนรี่อ่ะ
ทางลำบากก็ยังเข้ามาอีกเนาะ
อ้าวไม่ได้ คนรักกันเนาะ มีหนมแกง มีต้มปลาทู แล้วก็ แกงปลาลูก
แกงปลาดุก
ไม่ได้ปลาลูกไม่ใช่
ปลาสวาย
บานไฟ
เออ
แล้วก็มีสาคูจ้านี่
สาคู
จ้า10 บาท
หม้อแกงสาคู อันนี้มันคว่ำแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ
จ้า ไม่เป็นไรจ้าตีลังกาช่างหอมมันเลยมันเข้ามามันโดดมา ของเขาแรงเขานี่
เนี่ยโอ้ไม่คุมหัวมาแบบนี้แล้ววันเนี้ยหนาวเหรอ
หนาวสิตากฝนวันวิ่งขายก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
ส่งลูกค้าโทรส่งวันนี้ไม่มีเน็ตมีโทรศัพท์เล่นด้วย
เหรอโอ้ย
เดี๋ยวดูแลลูกค้าก่อนแป๊บนึง
นี่ดูแลสุขภาพอีกแล้ว
เมื่อคืนก็เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเลยเหรอที่ไหน
ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้โอ้
ไปต่อเลยยาว
<laughs> ไม่กินข้าวก็ได้
ได้
<laughs> อยู่ได้แต่ถ้าขาดไอ้เนี่ย
อยู่ได้ เย็นๆ นะ
ถ้าขาดไอ้เนี่ยอยู่ได้ไหม
ได้จ้า
อันนี้ก็อยู่ได้เหรอ
ได้จ้า
โอ้
ขนมถ้ามีตั้งโต๊ะปุ๊บขนมทิ้งไว้ก็ได้ สีเงินชัยเหมา
<laughs> ถ้
กลับบ้านเลย
ามีตั้งวงนี้คือขนมทิ้งไว้ก็ได้ใช่ไหม
ทิ้งเลย แล้วแจกชิมได้แจกฟรีจ้า
<laughs> กลับไปโดนบุมเลยนะ
กลับเอาเลยเดือดคอเลย เลิกวิ่ง2 อาทิตย์
<laughs> โดนทำโทษ
เลย